หมอบหมอบ
หมอบเลยอายอ่ะกูหมอบไม่ได้
อ่า นั่น นั่นนั่นนั่น ตามไหนวะ
โอเคเดี๋ยวกูเอาเป็น
Ay, one six two three Metro huh. Full freezy. Ay, yeah. ตอนนี้กูมาแรงสุดเหมือนเดอะซันโวโทษทีเล่นๆไปหน่อยส่งมึงไปเปาโลมันนี่คอลลิ่งนี่กูกำลังโทร Business shit นี่กูกำลัง on รัวสัสสัสไม่ใช่การ flow Super flex ก็ได้ยัง flow พวกมึงเด็กน้อยยังไม่ทันโตชื่อมึงโนเนี่ยมึงเป็นใครกูไม่อ่านโนมึงปฏิเสธก็ไม่ได้ว่าตอนนี้กูแม่งพุ่ง Everybody พร้อมเพียงคอไม่ดาวพุ่ง But about me สี่ปี one six two three you can feel my energy hot hot Stay the money ล้น fire นี่ too High tour you I ain't fuck with you หลายคน say that shit นี่มันปีงูปีนี้ไม่ใช่สองพันยี่สิบเอ็ดแต่เป็นปีกูฮะ hold up ตอนนี้กู blowing up ตอนนี้กู grow up ไม่มีทาง go down ตอนนี้กู going up เข้ากูเต็มบ้านเมือง I just walk up where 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 let me flow up flow like a auto tune and ก็ be the iconic แล้วก็พี่ตูน yeah I be swim on the bank พันศูนย์แล้วมึงก็ไปนอนดูแกงการ์ตูน what school check one two มึงยังไม่ทันกูถ้าอยากจะนำกูให้มึงเสิร์ชแล้วเปิดเพลงกูไปฟังดูให้มึงฟังกู ดังพวกมึงอยากกระดานแต่พวกมึงยังทำแต่เหมือนกันพวกมึงน่ะเดินเดินกูนั้นวางกันทุกวันยัง trouble shit right here Big band that shit right there. Four years out my five year left for the light twenty-four seven I'm up all night. Came with the ice bag for the bottom. Shout to Hester and naughty. หลังจากเจ็ดเสร็จ they say awesome. Go flow so high like tsunami. My turn. เชื่อมึงอย่ามาขวางทางเดิมมึงหันกลับไปทางเดิม ขอวันในในเพราะตอนนี้กูฮอตจัดมันก็ตอนนี้กูมาแรงสุดเหมือนเดอะซันโวโทษทีเล่นๆไปหน่อยสมมุติไปเปาโลมันนี่คอลลิ่งนี่กูกำลังโทร Business shit นี่กูกำลังโอนรัวสัสสัสไม่ใช่การ flow Super flex ก็ได้ยัง flow พวกมึงเด็กน้อยยังไม่ทันโตชื่อมึงโนเนี่ยมึงเป็นใครกูไม่อ่านโนมึงปฏิเสธก็ไม่ได้ว่าตอนนี้กูแม่งพุ่ง Everybody พร้อมเพียงคอไม่ดาวรุ่ง But about me สี่ปี one six two three you can feel my energy hot hot Stay the money ล้น fire นี่ too Hot so you I ain't fuck with you หลายคน say that shit นี่มันปีงูปีนี้ไม่ใช่สองพันยี่สิบเอ็ดแต่เป็นปีกูฮะ hold up Switching to real แต่นี่ไม่ใช่นิวยอร์กมึงอยากชนะให้มึงชิลก่อนเดี๋ยวกูคิวก่อนเบอร์ไปพันจะเอา dollar bill ไม่ค่อยอยากเป็นท็อปไทยอยากไปบิลบอร์ดบิลบอร์ดอ่า Chasing all the bag มึงกูไปเสืออะไรปีนี้พวกกูมาพวกมึงจะเหลืออะไรโทษที่ช่วงนี้ที่กูน่ะเดือดไป แต่พวกที่เข้ามายุ่งพวกมึงอะเสืออะไรอ่า Next up complex flow make you mess up Dance on the beat มันอยู่ใน step up Flying to the top yeah straight up Full face you already know ทำเป็นโชว์ flow แต่มึง your baby flow Better one on one กูให้มึงเต็มที่ going crazy one two three ready go One, one, two, three, mic check one six two three. We about to run out the check next. Huh? No diamonds on my necklace. Shooting with the flow ถ้ามึง hateless. Hey, wait เห็นกูพุ่งพุ่งมึงก็ jealous ถ้ามึงหวังจะดังนะ Are you serious? Are you idiot? กลับไปกิน cereal ของมึงยังไม่มีเทียบเพราะว่ากูมึง genius uh. ตอนนี้กูมาแรงสุดเหมือนเดอะซันโวโทษทีเล่นๆไปหน่อยส่งมึงไปเปาโลมันนี่คอลลิ่งนี่กูกำลังโทร Business shit นี่กูกำลัง on โรสัสสัสไม่ใช่การ flow Super flex ก็ได้ยัง flow พวกมึงเด็กน้อยยังไม่ทันโตชื่อมึงโนเนี่ยมึงเป็นใครกูไม่อ่านโนมึงปฏิเสธก็ไม่ได้ว่าตอนนี้กูแม่งพุ่ง Everybody พร้อมเพียงคงไม่ดาวพุ่ง But about me สี่ปี one six two three you can feel my energy hot hot Stay the money ล้น fire นี่ too High tour you I ain't fuck with you หลายคน say that shit นี่มันปีงูปีนี้ไม่ใช่สองพันยี่สิบเอ็ดแต่เป็นปีกูฮะ hold up
วันเดียวไปเรื่องบ็อกซิ่งคุยอะ ไอ้เหี้ยร้องร้องร้องลำอยู่นั่นแหละมึงไอ้สัตว์ก็กูจะลำอะไอ้เหี้ยเป๊กบ้านมีให้กูกดอะมันมึงมึงทำไมวะไอ้สัตว์ไม่พอใจมึงไม่ไปต่อยคนอื่นเหรอไอ้เหี้ย
ส่วนไม่พอใจมึงแล้วไอ้สัตว์ไอ้เด็กเหี้ยไม่พอใจมึงก็เลยมึงเป็นเหี้ยเลยมึงไอ้เด็กกับแม่หน้าเหี้ยหน้าอ้วนหน้าดำดำมาหยิบมาแล้วมึงกับแม่ไม่เด็กหยิบแม่ไม่ใครเด็กไอ้เด็กจ่อเด็กเหี้ยมึงบ่นคนเลยมึงไอ้เด็กเหี้ยฮะไอ้เด็กเหี้ยมึงเป็น
ไอ้สัตว์ แล้วพวกกูลำมันหนักกว่าพ่อมึงอะยัดแม่มันหนักกว่าพ่อมึงอะกูกดที่คีย์บอร์ดกูแล้วมันไปหนักที่พ่อมึงอะแล้วพวกกูลำมันหนักกว่าพ่อมึงอะยัดแม่มันหนักกว่าพ่อมึงอะกูกดที่คีย์บอร์ดกูแล้วมันไปหนักที่พ่อมึงอะที่วัดสัตว์กูเกิดมาคอมแรงเน็ตกูเร็วจัดไอสัตว์ไม่อยากแรงมันกูเร็วจัดไอสัตว์ไม่ดัดแปลงพุ่งเข้าหน้ามึงไอสัตว์จนตาแดงจนทำมึงร้องไงไอสัตว์ว่าพวกกูลำปะเนี่ยเวลามึงต่อยสู้ใครไม่ได้ก็ไม่ต้องร้องให้นะไอ้เหี้ยกูจะตบไอพวกหัวเกรียนไอหัวแม่งทิ่มไปลงกับพื้นนี่เซิร์ฟ boxing นะครับไอสัตว์เขาเปิดให้ซ้อมไม่ใช่มันเลี้ยงแล้วกูจะบอกกับไอพวกอินดี้มันไม่มีพื้นที่ให้พวกมึงดราม่ามึงเกิดมาได้เพราะเธอรู้ยาคุมหรือเป็นเพราะแม่มึงกระแดกยาบ้าถ้าเกิดว่ามึงไม่พอใจมึงก็เลิกเล่นแล้วไประบายสีกินปากมันไม่ตั้งแต่ไกลเป็นใครต่อใครเห็นเขาก็หนีมึงโม้เขาไว้ซะรวยหาทั้งทั้งที่บ้านมึงก็สังกะสีวัยรุ่น boxing ควยไรไอสัตว์เสียงมึงอะสัตว์อย่างคนกระหายผีอะ
แล้วพวกกูลำมันหนักกว่าพ่อมึงอะยัดแม่มันหนักกว่าพ่อมึงอะกูกดที่คีย์บอร์ดกูแล้วมันไปหนักที่พ่อมึงอะแล้วพวกกูลำมันหนักกว่าพ่อมึงอะยัดแม่มันหนักกว่าพ่อมึงอะกูกดที่คีย์บอร์ดกูแล้วมันไปหนักที่พ่อมึงอะ
อี คือมึงเลิกด่าคนนู้นคนนี้ปิงคนนู้นคนนี้ลำได้ละไอสัตว์ไอปัญญาอ่อนแล้วเอาเวลามึงอะไอสัตว์ไปพยายามทำให้ตัวเองเก่งขึ้นในเหี้ยควาย